ค่ะยังอยู่ในเหตุการณ์ที่จังหวัดนราธิวาสค่ะ โดยภาพวงจรปิดค่ะเผยนาทีคนร้ายยิงประชาชนในกิจกรรมแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติดที่อบต.เกาะสะท้อนอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสค่ะ ค่ะภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี่คือเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม 2568 เมื่อเวลาประมาณ 14 นาฬิกา 20 นาที ในขณะที่มีการแข่งขันกีฬาขององค์การบริหารส่วนตำบลเกาะสะท้อน อำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาส คนร้ายจำนวน 6 นาย พร้อมรถจักรยานยนต์ 3 คัน แต่งกายใส่หมวกแก๊ปสีดำ กางเกง 3 ส่วน ลักษณะคล้ายประชาชนทั่วไปได้เข้าไปก่อเหตุใช้อาวุธปืนยิงใส่ผู้เข้าร่วมกิจกรรมทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ 4 ราย ได้แก่นายซุกรีฮะ อายุ 37 ปี ครูโรงเรียนบ้านเกาะสะท้อน ถูกยิงบริเวณหน้าอกหายใจติดขัด อาสาสมัครเอกฮัมดานุดดีนสาและ อายุ 34 ปี ถูกยิงบริเวณหูขวา เป็นแผลถลอก อาสาสมัครเอกมุสลิมดอซาอายุ 37 ปี ถูกยิงบริเวณต้นขาขวาแผลเป็นรูทะลุ และนายไซนุดดีน เจ๊บือราเฮง อายุ 34 ปี ถูกยิงบริเวณมือขวา แผลเป็นรูทะลุ เป็นครูและเจ้าหน้าที่อาสาสมัครรักษาดินแดน โดยทั้งหมดค่ะถูกนำส่งโรงพยาบาลเป็นการเร่งด่วน โดยล่าสุดทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ และรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อเร่งติดตามกลุ่มคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป